ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉัน
คุณต้น คุณต้น ปล่อยฉัน คุณต้น
ผมเหงามากเลยรู้ไหม อย่าทิ้งผมไปไหนอีกนะ นุช
ฉันไม่น่าเข้ามาทำงานที่นี่แต่แรกเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะคุณต้นน้ำ ฉันจะทำงานนี้ถึงแค่สิ้นเดือน และหลังจากสิ้นเดือนเนี้ย ฉันขอลาออก
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบจะไปไหนแล้วครับ
ฉันจะมาหาคุณต้นน้ำค่ะ
พี่ว่านะมันต้องตั้งใจหลบหน้าพวกเราแน่เลยอะ เพราะพี่แคนดี้นั่นแหละคิดจะงาบคุณต้น แล้วเป็นไงล่ะ แก่แล้วไม่เจียม
โอ้โห ถ้าคืนนั้นพวกหล่อนสองคนไม่มาขวางทางฉันนะ ป่านเนี้ยคุณต้นเขาก็เสร็จฉันเลยแหละบอก
มั่นใจ
ขอโทษค่ะ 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 เฮ้ย พวกแก
นี่มันป้าแม่นางเด็กนั่นนี่ ไม่ยืนเกะกะขวางทางอะไรแถวนี้ป้า มาขายขนมเหรอ คนที่เนี่ยเขาไม่กินกันหรอกนะไอ้ขนมแบบเนี้ยรู้ไหม
เอ๊ะอีพวกหมาบ้า พูดจาให้มันดีๆนะเว้ย เดี๋ยวก็โดนแหครอบอีกรอบนึงหรอก
จะมาทำเป็นอวดดีอะไรฮะ คิดว่าแก่แล้วพวกฉันจะไม่กล้าแล้วไงฮะ ที่หัวหินน่ะ มันถิ่นของแก แต่ที่เนี่ยมันถิ่นของพวกฉัน คนที่ต้องระวังตัวคือแกนั่นแหละ
อ๋อ ได้ได้
ป้าครับ ผมว่าป้ากลับก่อนดีกว่าครับ
ไม่ไปเว้ย เอ๊ะ คนที่นี่ยังไงกันวะ ก็บอกแล้วไงมีธุระกับเจ้าของอะไหนอะ
แต่ป้า
ไป
ฮัลโหลคุณอันเหรอครับ อ๋อ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ห้องคุณต้นน้ำอยู่ไหนคะ
ไม่ได้ป้าบอกว่าไปไม่ได้ไงมันนี่
พวกอีหมาบ้านี่ยังไงกันวะ เล่ไปสิ ก็บอกแล้วกูมีธุระจะคุยกับคุณต้นน้ำ
ฉันว่านะ คุณต้นน้ำเขาคงไม่อยากคุยกับป้าหรอกอย่ามาเสียเวลาเลยป้า จะไปไหนก็ไปเถอะ
เอ้ยทำมาเป็นแสนรู้ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกูเอาตะโก้ฟาดหน้ามึงซะหรอก
เก่งจริงก็เอาสิ ดีว่าฉันจะได้เอาคืนที่แกทำกับฉันที่หัวหินซะเลย
มึงท้ากูเหรอ
ได้ได้